Mod TXD กับ DFF นะครับ ง่ายๆเลยอ่ะเวลาเราจะลงแบบพวกรถแต่งอะไรเงี้ยแบบ skin อะไรเงี้ยแต่ว่าไม่อยากพึ่ง mod loader อะไรเงี้ยอันดับแรกก็ให้เราโหลดตรงนี้มาก่อนนะ เป็นตัว GTA img editer 1.5 นะครับจะทิ้งไว้นะครับผมในดิส ไม่มีเวลานะเพราะว่าบอกไม่บอก โอเคโหลดไปแล้วมันก็ดาวน์โหลดเนาะหรือว่าใครอยู่ไหนก็ไปหา มาคลิกขวานะครับ แล้วก็นี่ แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็เข้าไป นี่จะหน้าอย่างเงี้ยก็ double click ไป มีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะบ้านกูเป็นเฮียแล้วมันโอเค แล้วก็ตรงนี้ Open นะครับเนี่ยตรงเนี้ยสีฟ้าๆเนี่ยก็เข้าไปเลย แล้วก็รอนะครับผม จากนั้นไปหาตัวเกมเราที่เราจะลง mod นะครับ ผมเจอตัวเกมแล้วนะตัวเกมนี้เนาะผมก็จะกดเข้าไปนะครับ โอเค เจอตัวเกมแล้วนะครับผมก็ให้เราเข้าไปที่ โมเดลนะครับ หาก่อนเนี่ยโมเดล แล้วก็ไปที่ GTA 3 นะครับ เข้าไปเลย double click นะ กดเข้าไปเลย double click เข้าไปเลย นี่ ก็หา mod นะ mod ที่เราจะลง ก็ผมจะเอาสัก mod แล้วกันนะ หากัน ปืนแล้วเป็น skin ปืนนะ แล้วลงดีก็ลายไทยนะ กดเลย โอเคนะ งั้นก็เปิดไฟล์ขึ้นมาเลยเนี่ยเห็นปะ แล้วก็ แตกไฟล์ก่อนดึงลงก็ได้ โอเคจากนั้นมาตรงนี้ โอเค โปรแกรมมันนะ เข้ามาปุ๊บนะ แล้วก็ ที่ลูกศรลงเห็นปะ import นะครับ เนี่ยมันจะเขียนว่า import remove if อะไรอ่านไม่ออกกดลงเลย แล้วก็ ไปหานะครับ โอเคผมอยู่ในดาวน์โหลดเนาะเห็นปะ แล้วก็คุม2ตัวนี้นะเนี่ยโอเค แล้วก็กด open นะโอเค แค่นี้ก็ลง Deagle เสร็จแล้ว นะลง mod ได้แล้ว DFF กับ TXD เนี่ย mod อื่นก็เนี่ยดูตามนามสกุลไฟล์นะ ดู เนี่ยเขียนอธิบายไปแล้วเนี่ย มานั่งดูได้นะ ส่วนของ GDMG เนี่ยเห็นปะ แล้วก็ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็เซฟตรงนี้ได้เลยเรา Ctrl S ก็ได้นะ โอเค พอเราเซฟเสร็จแล้วก็กดปิดโปรแกรมไปได้เลยนะ แล้วเราก็ลองเข้าเกมดู ลองเข้าเกมให้ดู รหัสแป๊บ มาแล้ว เราเข้าตัวปืนให้ดู โอเค รอแป๊บหนึ่งนะ แต่เกิดมาแล้ว นี่นะ
Chana Mabi.
อันนี้ก็จะเป็นปืน ที่ผมลงให้เมื่อกี้เห็นปะ ประมาณนี้เลยนะ วิธีการลงเห็นปะ